เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เหลือเหลืออยู่แปดคนก็ไม่เอาด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นดิ
ลองมาละ
ไม่รอบนี้มันไม่ไม่น่าเหมือนไม่น่าเหมือนพวกมังกรแดงหรอก
มามาเยอะไปก่อนนะง่ายๆอ่ะมามาให้มันแหยงก่อนนะ
มาทุกลูกนะอันนี้
ลูก
เตรียมสล็อตเนี่ย
เงินรถนะส่วนเงินส่งรถนะ
แล้วเงินรถไหม
มาทุกลูกส่วนเงินส่งรถนะ
โอเคโชคดีครับ
ไม่เดี๋ยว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 คุยเดี๋ยวคุยเนี่ย
ไปมาดูก่อนมาดูก่อน
มาให้มันแหยงเล่นกัน
มาอยู่แล้วบ่ายสาม
ใหญ่เขาเอาก่อน
มากี่คน
ทำไมมาหันหน้ามาทางเราวะแปลก
ก็ชนเลยก็ชนเลยถ้าเขามาก็ชนเลย เวลาไป
ไอตอนไอตอนเอาเพื่อนมาชุบอะระวังระวังโดนอีกแก๊งนะ
ครับ
บ่ายสามร้อนรันอยู่แล้ว
เฮ้ยใครเฮ้ย
ครับ
อ๋อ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 เปิดก็เอาดิ
ไปเข้าไป
ก็ว่าเงียบกิ๊บไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย
เฮียโลนกู
ผมนำ
อืมโอ้
ตัวคอชูเห็นป้าเอ้ย
ไปแล้วระวังโดนเท
นี่ โป๊ะอ้าว ไอ้เหี้ยมงไปหนึ่งมาดิ
เพื่อนเอ็มดีนึง
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
มงอีกหนึ่งมงอีกหนึ่งมงไหม
สลีปแล้ว
มงไหมมงไหมล่ะ หืม
เลยนี่ไว้ชุบหลังยัง
ชุบอยู่นะกันหน่อย
ลีลีลี
อัพไลน์ชุบเพื่อน
โฟกัสตัวชุบหน่อยเฮ้ย
เก้าสิบ
และมีดละเล่นมีด
โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อยมีดเฮ้ย
ชุบเพื่อนนี้
เฮ้ยหลามโต๊ะ
เขาชูบี้เขาชูเห็นป้า เฮ้ยบนถังอ่ะมาหน่อยบนถังอ่ะบนถังอ่ะ
นี่ไง
อยู่นะตรงกลางกันแหละ
ชุบหน่อยชุบ
เอาเพื่อนโอ้ยเขาชุบนอกวงอ่ะ KyoSuay เห็นป้าเขาชุบนอกวง
กระสุน
KyoSuay มากหน่อยเขาชุบนอกวง
ตั้งกวยกันหน่อยพี่
มีไม่เป็นตัวชุบดีเขาชุบนอกวง
เดี๋ยวบูทเอา
เสือพันเยอะเสือพันเยอะเสือพันเยอะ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 
เฮ้ยชุบนอกวงเขาชุบนอกวงเขาชุบนอกวง
ยืนให้ยืนให้
โอ้โหกูโดนไม้พี่ลีฟอีกแล้วเหรอ
เจอหมดแล้วเจอหมดเรื่องเรื่อง จับมันหน่อยจับมันหน่อยจับมันหน่อยจับมัน
ยัดยัด
เยอะไปเยอะไป
ตายตายตายนอกวงนอกวงนอกวงไปนอกวงเลย
คนนึงอ่ะโอ้ส้มขึ้นมาด้วย
ก้าวหน้า
อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องนะพี่ไม่ต้อง
แคนเซิลละ
พี่ไม่ชุบนะพี่ถุง
เหรอแคนเซิล
แม่งหันไปทางไหนก็เจอแต่เพื่อน
พี่ปั๊มปั๊มเพน
บอกซิว่าผมไม่ได้โดนเขาคือผมโดนพี่
โดนเขาโดนเขาโดนเขาตรงไปภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
อีกแล้วเหรอว่าเจอพี่ลีฟทีไรกูไปอีกแล้วเหรอหันมาเจอพี่ลีฟทีไรแข็งมาตั้งนาน
อุ้ยรีบเช็คชื่อแล้วรีบไปนะงานรีบเช็คชื่อที่จับกลุ่มจับกลุ่มจับกลุ่มรอเร็วๆ
ขอบคุณครับ
ครับจับกลุ่มจับกลุ่ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้แหละไปไหนล่ะ
รีบไปไหนนี่
กลุ่มผมขาดพี่หนนคนนึงพี่เมฆ
อุ้ยกลุ่มเราครบ
ทำไมกูมีกลุ่มนิดเดียวด้วยเหรอ
หนนกับหนนกับเนี่ยโฟก
ฮะ
หนุ่มกับน้องโฟก
ไปไปไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้ลองมาลอง
พัมเมลนะพัมเมล
มาก่อนมาก่อน
พี่วัดเดี๋ยวเดี๋ยวไป
วันนี้วันนี้วันนี้เอาถึงตีสองก่อนนะลองดูว่าเขาจะเยอะเปล่า
นะครับ
ถ้าถ้าไม่เยอะเดี๋ยวก็อาจจะมีผลออกส่งเงินอะไรเงี้ย
นะครับผมนะครับ
แจกของแจกของแจกของ
กลับก่อน